เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ นะครับ แล้ววันนี้มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับ แต่ว่าในวันนี้ผมขอบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ย ช่วงนี้ร่อยหรอนิดหน่อยนะครับ และผมก็ยังพอมีเวลานะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เปิดไป <laughs> แล้วมันขาดอีกแค่ 2 ช่องนะครับ ซึ่งตอนนี้เงินผมยังไม่ออกนั่นเองนะครับผมทุกคนครับมันต้นเดือนทำไมเดือนนี้มันเงินออกช้าจังเลย <laughs> ก็เป็นว่านะครับผมณตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะได้เห็นกันมาบ้างแล้วนะครับสำหรับ XM4 นะครับผมระดับ Mythic นะครับแต่ว่าผมจะมาบอกก่อนนะครับว่าเจาะลึกเลยนะครับถึงเรื่องของ skin ของแต่งและก็อะไรต่างๆของตัว Mythic นะครับเอาล่ะในตัวของ XM4 นะครับผมมันเป็นสาย Assault Rifle นะครับซึ่งมันมี damage ที่ค่อนข้างสูงนะครับระยะการยิงที่ดีที่สุดเนี่ยนั่นก็คือระยะกลางนั่นเองนะครับผมก็มีอัตราการยิงเนี่ยอยู่ที่ 4 นัดนะครับถึงจะสังหารศัตรูได้นั่นเองแต่ว่ามีหลายคนนะครับผมที่ค่อนข้างเครียดนะครับสำหรับการเล่น XM4 นะครับนั่นก็คือการที่มันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีแรงดีดสูงนะครับและก็ของแต่งแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็ดูแต่งยากนะครับดูแต่งงงดู ทำยังไงให้มันนิ่ง <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงๆแล้วผมก็ได้ทำการวิเคราะห์มาทั้งวันแล้ววันนี้ถึงแม้ว่าจะนอนน้อยมากๆนะครับหลายคนที่ดูไลฟ์สดผมก็น่าจะรู้นะครับว่าวันนี้เนี่ยผมเพิ่งได้นอนตอนประมาณ 6:30 นะครับ6 โมงเช้านะครับผมแล้วก็ลุกมาอัดคลิปนี้นะครับและหลายคนก็อาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วผมเนี่ยมี XM4 ได้ยังไงนะครับซึ่งผมมี XM4 ได้เพราะว่า Garena เขาส่งให้ผมรีวิวนั่นเองนะครับแต่ว่าผมไม่สามารถอัปเกรดได้นั่นเองแต่ว่าผมจะเอาแน่นอนครับ XM4 ตัวนี้แต่ตอนนี้คือผมซื้อ iPad Pro M4 13 นิ้วมานั่นเองนะครับก็เลยแบบเงินหมดกระเป๋าซื้อกล้องด้วยนะครับเดือนเดียวหมดไป100,000กระอักเลือดกันเลยทีเดียวแต่ว่าเดี๋ยวมาดูตอนนี้กันก่อนดีกว่านะครับสำหรับ XM4 นะครับคือเซตแต่งเนี่ยมันมีหลายคนที่แต่งยังไม่เหมือนกันตอนนี้คือแบบกำลังประคับประคองกันอยู่นะครับซึ่งของแต่งแต่ละคนเนี่ยก็ยังไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเรื่องของของแต่งนะครับคือผมใช้อะเซตนี้แหละแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะให้ทุกคนดู XM4 ไปด้วยนะครับผมถือว่าเป็นการให้ทุกคนเห็น skin ไปด้วยแล้วกันแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยผมมาวิเคราะห์ XM4 ซะมากกว่านะครับแล้วก่อนที่จะไปรับชมต่อใครเนี่ยต้องการที่จะเล่นเกมมือถือบน PC ผมมี emulator ที่เร็วที่สุดในการเล่นเกม Android บน PC มาแนะนำครับนั่นก็คือ LDplayer เป็นโปรแกรมที่จะช่วยทำให้คุณเล่นเกมมือถือบน PC ได้แบบลื่นไหลพร้อมกับมีเกมมากมายที่ให้ทุกคนเลือกเล่นคำเตือนอาจจะมีบางเกมนะครับที่ผู้พัฒนาไม่อนุญาตอาจจะทำให้ ID ของท่านโดนแบนได้นะครับอย่างเช่น Call of Duty Mobile ที่ผู้พัฒนาไม่รองรับนะครับแต่ก็อย่างว่าเลยครับมีอีกเป็นพันเป็นหมื่นเกมที่รอให้ทุกคนไปลองเล่นบน LDplayer บอกเลยว่าทั้งลื่นทั้งเสถียรเพราะว่านี่คือ LDplayer สำหรับใครที่สนใจสามารถดาวน์โหลดและลองใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้ description วิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วถ้าโหลดกันแล้วไปรับชมวิดีโอกันต่อเลยดีกว่าครับโอเคข้อเสียของ XM4 นะครับในอย่างแรกเลยนะครับก็คือถ้าใครเนี่ยที่ไม่มี skin นะครับคือเป็น skin เปล่าแบบนี้นะครับคือมันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับสำหรับ XM4 แบบหลักๆเลยก็คือ1เลยนะครับคือ scope หรือเป้าเล็งของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะดูยากแบบยากมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างมีแง่งที่มาเกะกะนะครับก็คือตรงด้านขวากับด้านซ้ายนี่แหละคือมันเกะกะมากๆนะครับนี่เลยนะครับเหตุผลที่ XM4 เนี่ยมันเล่นยากนะครับ2เลยก็คือแรงดีดมันนะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงแบบว่าไม่บังคับจอเลยนะครับ อาจจะดูไม่สูงนะครับแต่ว่าพอคุมเล่นจริงๆแล้วเนี่ย มันก็มีแรงดีดที่สูงมากๆอยู่เช่นกันนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยชินนะครับแต่สำหรับผมอ่ะคือผมค่อนข้างที่จะคุมแรงดีดปืนทุกกระบอกเนี่ยได้ดีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นผลจากการฝึกซ้อมนั่นเองนะครับแต่ว่าใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าคุมปืนยังไม่ค่อยนิ่งเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับสำหรับการเล่น XM4 นะครับถ้าสมมุติว่าผมเดี๋ยวผมขอลองกระสุนไม่จำกัดแล้วกันนะครับคือผมเนี่ยก็อาจจะคุมได้ดีระดับหนึ่งนะครับบางคนดูในไลฟ์ผมก็บอกว่าเฮ้ยมันพี่ทำไม XM4 พี่นิ่งจังนะครับคือผมอะทำการคุมได้ดีนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงอวยตัวเอง ประมาณนี้แต่ว่ามันสามารถทำให้แต่งแล้วก็นิ่งกว่านี้ได้นะครับตอนแรกที่ผมบอกว่าของแต่งของ XM4 เนี่ยมันดูยากนะครับอย่างเช่นอย่างแรกเลยนะครับก็คือปากกระบอกปืนเนี่ยเห็นไหมว่าของแต่งแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะชูเรื่องของแรงดีดเป็นหลักเหมือนกันนะเนี่ยแรงดีดแนวตั้งอ่ะคือเขาอยากให้เราแบบว่าจัดแรงดีดแนวตั้งให้มันน้อยลงนะครับต่อไปก็ลำกล้องปืนเนี่ยลำกล้องปืนก็มีเยอะมากนะครับความเร็วกระสุนคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยบางทีหลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะครับแล้วก็ความเสียหายของยานพาหนะอะไรอย่างนี้เนาะผมก็จะมีสอนของแต่งให้ทุกคนดูนั่นแหละและนี่คือเทคนิคแต่งของผมแล้วกันนะครับให้ทุกคนดูก่อนเลยนะตอนนี้ผมขออนุญาตปรับภาพแบบนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าผมเล่นใน iPad นะตอนนี้คือภาพมันก็เป็นจอสี่เหลี่ยมนั่นเองเดี๋ยวดูแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับคือในเซตของแต่งของ XM4 เนี่ยผมก็จะแต่งประมาณนี้นะครับซึ่งการแต่งของมันเนี่ยก็อาจจะชูโรงไปในทางของปืนระดับ mythic เพราะว่า scope มันดูโกงนั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือสำหรับใครที่ชิน XM4 โดยที่เล่น skin ปกติเนี่ยถ้าเก่งแล้วเนี่ยใช้เซตนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเซตที่ดีที่สุดแล้วสำหรับ XM4 และสำหรับผมด้วยนะครับ XM4 นี้คือนิ่งมากนะครับอันนี้อย่างแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของลำกล้องปืนนะครับถ้าสังเกตเห็นนะครับคือลำกล้องปืนเนี่ยผมมาใช้เป็นตัวบวก 75 ระยะ damage แล้วก็บวก 40 ความไวกระสุนนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยใน XM4 ผมชอบมากก็คือตัวคูณ damage ส่วนร่างกายนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าส่วนไหนนะน่าจะเป็นอกแขนไหล่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มันจะมีเรื่องของข้อเสียเรื่องของความเร็วในการเคลื่อนที่ขนาดเล็งแล้วก็ความไวในการวิ่ง ซึ่งผมก็มองว่ามันไม่ได้มีผลกับ XM4 มากมายขนาดนั้นเพราะว่าเจ้าตัว XM4 เนี่ยมันก็เป็นปืนที่ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับเราก็จะมีการทิ้งระยะห่างในการเล่นพอสมควรแล้วก็ของแต่งชิ้นนี้เนี่ยชิ้นแรกที่ผมใช้เนี่ยหนึ่งเลยนะครับคือหวังผล4นัดได้ดีมากๆนะครับในระยะไกลก็ตามนะครับผมเพราะว่าระยะ damage เนี่ยมันเพิ่มมาจนถึง 71 เลยนะครับผมใน stat ของเขาเนาะแล้วก็ความไวกระสุนเนี่ยบวก 40 ถือว่าดีมากๆนะครับความไวกระสุนก็คือความไวกระสุนที่ไปถึงตัวศัตรูนะครับจากจุดเราไปถึงจุดศัตรูนั่นเองนะครับก็มันทำให้กระสุนไปถึงเร็วเวลาเป้าเราตรงตัวเขาเนี่ยมันก็จะโดนได้ดีกว่านั่นเองนะครับบางทีเราไม่ต้องยิงเผื่ออะไรประมาณนี้เนาะก็ดีมากๆนะครับต่อไปก็ตัวคูณ damage ร่างกายแหละไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับตัวนี้คือโกงอยู่แล้วนะครับแล้วก็พานท้ายนะครับพานท้ายตัวนี้เนี่ยผมก็ใช้เป็นบวกนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ขนาดเล็งแล้วก็ลบความ delay เมื่อวิ่งยิงนะครับแต่ว่าข้อเสียก็จะมีความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงซึ่งเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วใน MP นะครับคือในตัวนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าไปหักล้างตรงเมื่อกี้นะครับเรื่องของความเร็วในการเคลื่อนที่ขนาดเล็งเนาะแต่ว่ามันก็จะได้อย่างหนึ่งก็คือความ delay เมื่อวิ่งยิงความ delay เมื่อวิ่งยิงก็คือตอนที่เราวิ่งวิ่งวิ่งอยู่นะครับแล้วเรากดซูมทันทีเนี่ยมันจะมีการยกกระบอกปืนเนี่ยมาเล็งนะครับค่อนข้างช้า ซึ่งการที่เรามี delay เมื่อวิ่งยิงเนี่ยที่มันลบไป 30% มันก็ช่วยทำให้ movement ในการซูมเนี่ยมันดูเร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับผมต่อไป grip หลังนะครับก็ได้เป็นระยะเวลาเล็งยิงนะครับแล้วก็ตัวกระตุกนะอันนี้เนี่ยก็สามารถวัดกับLMG ได้บ้างนะครับแล้วก็ AR ได้นะครับในระยะกลางๆเนาะตัวของเราก็จะไม่กระตุกนะครับแต่ว่าก็ได้ข้อเสียของความ delay เมื่อวิ่งยิงมานิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมรู้สึกว่ามันหักล้างกันไปแล้วนะครับต่อไปก็ magazine นะครับ magazine ก็บวกมาสักหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าอัตราการลั่นกระสุนของเขาก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะครับไม่ได้ช้าเกินไปเนาะ30 นัดเนี่ยก็อาจจะหมดเร็วเกินไปนะครับแต่ว่ามันก็จะมีของแต่ง magazine ส่วนอื่นนะแต่ผมรู้สึกว่าส่วนอื่นเนี่ยมันจะเสียเรื่องของระยะเวลา reload หรือระยะเวลาเล็งยิงอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าใช้เป็นบวกเป็น10 magazine เนี่ยดีที่สุดละ40 นัดอะยังไงก็เหลือๆนะครับผมบอกให้ต่อไปก็สุดท้ายเลยใต้ลำกล้องอันนี้ค่อนข้างจำเป็นมากมากเลยนะครับบางคนเนี่ยไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับบางคนอาจจะไม่รู้เลยแต่ว่าผมเนี่ยลองใช้ตัวนี้แล้วผมติดใจมากๆนะครับก็เพราะว่ามันได้เรื่องของแรงดีดแนวตั้งนะครับแรงดีดแนวนอนเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะเพราะว่า XM4 เนี่ยแรงดีดแนวนอนไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าแรงดีดแนวตั้งของเขาเนี่ยเยอะมากๆนะครับผมก็เลยใช้ตัวนี้นะครับผมซึ่งมาช่วยเรื่องของแรงดีดได้ดีมากๆนะครับดีแบบดีจัดๆเลยนะนั่นแหละแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยบางคนอาจจะมีเรื่องของลำกล้องปืนนะครับที่มันจะมีอีกหนึ่งอันที่ผมเห็นหลายๆคนเลือกใช้ก็คือตัวนี้บวกระยะ damage 50% แล้วก็ความไวกระสุน 50% นะครับแล้วก็ได้ตัวคูณ damage ร่างกายมันก็จะคล้ายๆกับอันที่ผมใช้นะแต่ว่าสังเกตที่ข้อเสียหลักๆนะครับก็คือมันจะบวกแรงดีดมาได้เลยนะครับคือมันไม่ดีเลยนะครับมันไม่ดีมากๆนะครับสำหรับ XM4 ที่เพิ่มแรงดีดมานะครับมันไม่ดีมากๆครับ <laughs> ผมไม่แนะนำไม่ใช้นะครับผมไม่แนะนำเลยตัวนี้ผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับบวกระยะ damage 75% นะครับความไวกระสุน 40 ตัวคูณ damage ข้อเสียของมันเนี่ยแทบจะไม่มีเรื่องของแรงดีดเลยนะครับมีแต่ความคล่องตัวนะครับโอเคเดี๋ยวเซตนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองแต่งเข้ากับ XM4 นะครับที่ไม่ได้มี skin เลยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันสักหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับตัวที่เราไม่ได้มี skin อะไรเลยนะครับแรงดีดมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมลืมไปว่าผมแบบต้องไม่ขยับจอเลยนะครับโอเคมา มันก็ยังดูดีเหมือนเดิมวะ <laughs> ตอนที่ไม่ขยับจอเดี๋ยวลองบังคับดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ ใช่ครับผมความแตกต่างมันก็เหมือนจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะแต่ว่า มันก็นิ่งขึ้นนะครับอย่างน้อยมันก็นิ่งขึ้นนะแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ เห็นปะ มันดูนิ่งขึ้นเหมือนกันนะครับดูนิ่งขึ้น เซตนี้มันเป็นเซตที่ดีที่สุดแล้วแหละสำหรับผมนะสำหรับผมนะวงเล็บนะครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้แต่งแบบนี้เนาะ นี่ครับ เห็นปะดูนิ่งขึ้นไหม ดูดิ เอาเรื่องและสำหรับใครนะครับที่อยากจะเปลี่ยนนะครับกล้องหนึ่งมันดูยากแล้วอยากจะเปลี่ยนนะครับอยากจะเปลี่ยนให้มันแบบมองง่ายขึ้นนะครับก็คือผมแนะนำมันมีแค่ตัวนี้จริงๆที่สามารถเอาออกได้นะครับนั่นก็คือ พานท้ายนั่นเอง คือต้องถอดตัวเนี้ยแล้วก็ไปใส่เป็นกล้องเล็ง ถ้าสำหรับผมนะ แต่ว่าถ้าจะใส่กล้องเล็งขนาดเนี้ยบางทีมันก็มีอีกอย่างหนึ่งเว้ย ก็ไปใส่เหมือนเดิมแล้วก็เอากิฟหลังออกมันก็พอได้นะ เอากิฟหลังออกแบบนี้แล้วก็ใส่เป็นอ่ะอันนี้สำหรับใครที่แบบไม่ชอบกล้องเล็งของมันนะครับ ก็อาจจะแบบนี้ก็ได้นะ ใช่ประมาณนี้ โอเค ผมรู้สึกว่าผมแนะนำเรื่องของของแต่งแล้วก็วิธีการใช้งานของ XM4 มา ถือว่าโอเคแล้ว ต่อจากนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ไปใช้เป็นเจ้าตัว XM4 ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราไปดู skin กันก่อนดีกว่านะครับว่า skin ของเขาเนี่ยสวยขนาดไหนนะครับ แล้วก็ลองไปลุยจริงสักแมตช์นะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะสำหรับ XM4 ตัวนี้นะครับผม let's go
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่ 1 ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ID ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ CP เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
แล้วนี่ครับผม skin ของเจ้าตัว XM4 นะครับ คือผมก็รู้สึกว่า เรื่อง skin นี่เป็นรองเลยอะ เรื่อง scope นี่แหละโคตรสุด ดูดิครับ โอ้โห มันก็สวยมากๆเลยนะ แต่ว่าที่ผมไปดูมาถ้าอัปเกรดแล้วเนี่ย ก็ความรู้สึกของผมนะ หลังจากอัปเกรดอะไม่ค่อยต่างกันเยอะนะครับ ไม่ค่อยต่างกันเยอะนะ แต่ความโกงของเจ้าตัว XM4 ใน skin นี้เนี่ยให้ทุกคนดูเรื่องของ scope ครับ ดูดิ ดูของ scope นี่แหละ scope นี่คือแบบ the best of the best อะทุกคนดูดิ scope โคตรโล่งอะต่างคือแบบคือบังคับให้ซื้อเลยอะคือจากตัวเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆเอ้ยผมไปใส่ scope เฉยเลยโถ่เอ้ย โอเคช่างมันก็นี่เลยครับความต่างนะของ skin ธรรมดาแล้วก็ skin Mythic นะครับมีคนบอกว่า skin Mythic โกงยังไงก็โกงเรื่องของ scope นี่แหละดูดิ <laughs> scope คือโคตรเอาอ่ะ โหดูดิโอเคเดี๋ยวมาดูฟังเสียงปืนมาสักหน่อยแล้วกันนะครับมา เสียงเหมือน AK117 มากมากๆเลยอะ เสียงธรรมดามากๆเลยครับผม โอเค reload ประมาณนี้นะ reload ก็เอา magazine มาจิ้ม นะครับผม อ่าฮะ แต่ว่าก็มีเสียงนิดหน่อยนะครับ โอเคประมาณนี้โอเคเดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์กันสักหน่อยแล้วกัน นี่แหละความที่ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับมันก็จะมีประมาณนี้แหละ เห็นปะ แค่นี้ นะครับผม ผมคิดว่าส่วนใหญ่คนที่ซื้อ XM4 ตัวนี้มาเนี่ยก็นี่แหละเรื่องของ scope นี่แหละเป็นหลักจัดนะ <laughs> เป็นหลักๆเลยอะเป็นหลักเป็นตอเลยโอเคเดี๋ยวผมก็จะใช้เซตแต่งที่ผมแนะนำไปเลยนะครับแล้วก็ใช้ XM4 เนาะในการลุย rank สักตาแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ let's go จะหาห้องเจอไหมเนี่ยมาลุยกันในโหมด Frontline นะครับผมก็จะเจอ มา
Enggak, tapi sering probabilitasnya ketemu.
เฮ้ยเพื่อนในทีมพูดอะไรวะ เนี่ย น่าจะเป็นสตรีมเมอร์ต่างชาติหรือเปล่า <laughs> โอเคไปครับลุยฮะ let's go let's go let's go ปั๊บ ได้หนึ่งปั๊บปั๊บ เพื่อนร้อน ร้อน เฮ้ยโอ้โหวิ่งมาอย่างนี้โอเคตัดก่อนดีกว่า ปั๊บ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  อุ้ย เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยรู้จัก XM4 ป่ะน้อง ไม่ได้วะมันสไนโอ้โหไม่ได้วะเฮ้ย เออได้เว้ยโอ้โหแล้วโดนแมนวอล มาดิน้องโอ้ยสองตัวมาดิมาดิ แล้วสโคปโกงมาทำไมอะ เฮ้ย อยู่นี่ครับผม สวยงามสวยงามไปผมไปแล้วผมไหลแล้วผมแค้น มาโอ้โหไฟลากไปดิโอ้โหข้างในหลุด เฮ้ยแต่ว่า XM4 คือ scope นี้ดูเล่นง่ายขึ้นแบบเยอะมากๆเลยครับผม โอ้โหซองเอาสวยดิอย่างเงี้ย อุ้ยรอดได้ไงอยู่เนี่ย โอ้โหแล้วแมนวอลดักตรงนั้นแล้วผมจะเล่นยังไงวะเนี่ย มาดิ มา ฟันก่อนเลยตัวนี้ สวยเปิดเกาะก่อนปั๊บ เฮ้ย โอ๊ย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  อะไรวะเนี่ยเปิดเกาะแล้วตามไม่เห็น มาเลยมา โอ้โห อะไรวะเนี่ยเกาะโคตรนานเลยทุกคนไม่ได้เล่น Frontline นานนะครับเล่นแต่ bomb ช่วงนี้ เอาแกเอาแกโอเคแต่ได้อยู่แต่ได้สองไงล่ะแต่ได้สองไงล่ะเฮ้ยข้างหลังผมมาไงเนี่ย Frontline อะไรวะเนี่ยหลุดยับจัดเฮ้ย ผมว่าต้องมีสองตาหรือเปล่าวะอย่างเงี้ย รู้สึกว่าตาแรกผมรู้สึกว่าตาแรกผมอะไรมาเนี่ยวิ่งมั่วจัดแต่ว่าสกอร์ผมต้อง MVP ให้ได้ไป XM4 จริงๆผมก็ไม่ได้จับแบบขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้วะ ไม่ได้ละไม่ได้ละแป๊บนึงไฟลอยมาที่ผมดับนะเนี่ย โอ้ยโอ้โหจังหวะ timing ผมดูดิ โอ้ย ฟันก่อนเลย มาโอ้โหมาดิ XM4 ผมเอาสุดอะ ฟันหาฟันกันเลยตอนนี้ไม่มีหรอโอ้เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า เอาดิ เกลียดมากแมโนวอลเนี่ยคือมันจะแลกผมให้ได้เลยเว้ย ไม่มีหรอ เฮ้ยมีจริงด้วยโอ้โหมันสไลด์อะดูดิ ได้เปรียบผมเฉยเลยเอาดิ ก็มาเลยมาเลย XM4 ผมว่าใส่ FMJ ไม่ค่อยเหมาะนะครับผม มา โดนไปดิ เออสวยเพื่อน เปิดเกาะไหลเลย มาดิโอ้โหดูดิ เปิดพอดีเลยอะ ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะแต่ว่า40ต่อ4 37นะครับผม มาสวย เฮ้ยไฟกลับก่อนไม่ได้ โอเคไทย19มานะครับ เจ็บอยู่เจ็บอยู่แป๊บหนึ่ง เฮ้ยรถจะจับผมปะวะ มาดิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมได้แน่ตัวนี้ มาเฮ้ย เฮ้ยคือข้างบนวะเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ยเจอแต่ยอดมนุษย์มันเห็นผมได้ไงว่าเสียงไม่หลุดเลย เวอร์เวอร์ ยิงรถก่อน มาดิมาดิไอ้ซองเหรอมาดิ ไม่ได้หยองอยู่แล้วน้องโอ้โหเซ็งว่ารถคันนี้มันไม่พังสักที <laughs> มาอีกรอบดิ มาอีกรอบดิโอ้โหนิ่งจัดบอกเลย ว่าเอ้ย บอกเลยว่านิ่งจัดไปวิ่งครับ มาดิ รอเลยอะผมรอเลยงานนี้เปิดเกาะ โหไม่มาเลยว่ะดูดิเฮ้ย โอ้โห มันไปคาบ้านเราได้ยังไงวะเฮ้ยต้องไปจัดมาแล้วเพื่อน เอ้ย last shot ได้ว่ะ มาดิมาดิ มาฟันก่อนเลยตัวนี้ ฟันก่อนเลยตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย snipe ตัวนี้ผมแค้น โอ้โหจบเลยแค้นกว่าเดิม <laughs> 58-53เว้ย เฮ้ยไม่ได้ผมขึ้นไม่ได้เอ้ยโหเจ็บนะเว้ยเฮ้ย อยู่นี่โอ้ขาดเม็ดเดียว SMG มันโยกเร็วนะครับผมเวลามันโยกซ้ายขวาเนี่ยตัวเดียวเว้ย สวยมากเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ XM4 น่าจะไม่ได้ M หรอก ตุยเยอะมากนะครับโอ้โห20 kill เท่าอันดับ1นะครับแต่ว่าตุยไป16 จะรู้อ่ะมันจะ M ยังไงเนี่ยโอเคครับผมทุกคนครับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เลยครับผมน่าจะเล่นได้แค่แบบตาเดียวนี่แหละเดี๋ยวจะอัพคลิปดึกเกินไปนะครับยังไงก็เดี๋ยว XM4 เนี่ยมันจะมีมาอีกแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะดูต่อนะแต่ว่าของแต่งที่ผมแนะนำไปแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเป็นเซตที่ผมรู้สึกว่าผมใช้แล้วใช้ดีมากๆนะครับยังไงใครที่อยากจะใช้ตามก็สามารถใช้ตามกันได้นะครับสำหรับเซตนี้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่รับชมจนจบนะครับไว้เจอกันใน EP หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ